สวัสดีครับทุกคน ใน อี พี นี้พวกเรานี่ไง Thailand จะพาทุกคนมาเช็คอินกันอีกหนึ่งจุดในจังหวัดน่านนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็คือหมู่บ้านบ่อเกลือนั่นเอง ถือว่าเป็นจุดเช็คอินยอดฮิตอีกแห่งหนึ่ง หากใครที่เดินทางมาหมู่บ้านสปันแล้วล่ะก็ คงไม่พลาดที่จะต้องมาแวะชมบ่อเกลือโบราณแห่งนี้อย่างแน่นอน และก่อนที่จะไปชมบรรยากาศของหมู่บ้านบ่อเกลือกันนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับทุกคน นี่ไง Thailand ครับ วันนี้พามาเที่ยวบ่อเกลือครับ จังหวัดน่าน
Okay.
เรามาดูเกลือสินเธาว์บ่อเกลือโบราณกัน คนเยอะครับ วันนี้ต้องจอดรถไว้ด้านนอก ก็เดินเข้าไป เดี๋ยวไปดูครับว่ามีอะไรบ้าง เดินทางมาถึงบ่อเกลือกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าเขาต้มเกลือกันยังไง ไปดูครับ นี่คือเกลือสินเธาว์ เกลือภูเขานั่นเอง ไปครับ มาถึงที่บ้านบ่อเกลือกันแล้ว พวกเราก็จะพาทุกคนไปเดินดูวิถีชีวิตและบรรยากาศของชุมชนแห่งนี้กันสักหน่อย ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง บรรยากาศของหมู่บ้านบ่อเกลือเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเหมือนตลาดชุมชนนะฮะ
Yes.
นักท่องเที่ยวก็จะแวะเข้ามาจับจ่ายใช้สอยซื้อของท้องถิ่นกัน
Okay.
อันนี้ลูกตาลนะครับ หรือลูกชิดนั่นเอง อบแห้ง นี่ฮะ อันนี้อะไรอ่ะ
แล้วไอ้ที่ว่าให้ต้มอ่ะ ต้มก็ล้าง
อันนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรฮะ เดี๋ยวเราจะชิม
Okay.
เตาเชื่อม
รสชาติจะเป็นยังไง
ไม่ได้ให้แม่ เอาให้อะไรนะ ให้เพื่อนแม่
มันบอกไม่ถูกอ่ะ มันเค็มๆหวานๆ
แล้วถ้าเบื่อไม่อยู่อ่ะทำไงอ่ะ
แข็งๆ กรอบๆ บอกไม่ถูก ไม่รู้มันคืออะไร หัวแปลกๆ อืม แปลกดีอ่ะ ไม่รู้ไม่รู้เขาเรียกอะไร สินค้าของชุมชนแห่งนี้ นอกจากจะเป็นเกลือสินเธาว์แล้ว ยังมีผลิตภัณฑ์ที่ทำจากเกลือให้เลือกซื้อกันอีกมากมาย รวมถึงพืชแปรรูปท้องถิ่น ซึ่งบางอย่างเราก็อาจจะไม่เคยเห็นกันมาก่อนเลยก็ว่าได้ และที่สำคัญ ใครที่ได้มาเยือนหมู่บ้านบ่อเกลือ ก็จะได้เห็นกรรมวิธีในการต้มเกลือของที่นี่กันอย่างใกล้ชิดอีกด้วยล่ะครับ นี่ครับบ่อเกลือครับ ต้มกันเห็นเห็น โอ้ขาวมากฮะ
Yes.
ครับ พอต้มแล้วมันจะขึ้นเป็นเกล็ดขาวๆแบบนี้ นี่ครับบ่อต้มเกลือ เตาต้มเกลือ เป็นเกลือสินเธาว์ชิมได้นะครับ
Yes.
ผมว่ารสชาติดี อือหือเค็มครับ ร้อน เป็นหมู่บ้านเกลืออย่างแท้จริงนะครับ
Yes.
แต่ตามีแต่ควันเตาต้มเกลือ นี่ฮะแล้วเราก็มาถึงบ่อเกลือแปดร้อยปีใช่ไหม ที่เรียกบ่อเกลือ บ่อเกลือโบราณครับแปดร้อยปี
Okay.
ครับและที่อยู่ด้านหลังของผมนี้ก็คือบ่อเกลือแปดร้อยปีนะครับ เป็นบ่อเกลือโบราณของบ้านบ่อเกลือที่นี่นะครับ
Wow!
ก็เพื่อป้องกันการเสียหายตอนนี้ก็ห้ามปีนห้ามขึ้นไปดูนั่นเองครับชะโงกดูได้ครับเห็นอยู่
Okay.
บ่อเกลือโบราณที่อำเภอบ่อเกลือนี้ มีอายุเก่าแก่กว่าแปดร้อยปี เป็นบ่อเกลือภูเขาหนึ่งเดียวในโลกที่มีชื่อเสียง มีประวัติความเป็นมายาวนาน ถ้าจะให้เล่าก็คงจะยาว ก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ในสื่อออนไลน์นะครับ ปัจจุบันนี้ ชาวบ้านก็ยังคงใช้น้ำจากบ่อเกลือแห่งนี้ ผลิตเกลือสินเธาว์ด้วยการต้มแบบดั้งเดิม ออกจำหน่ายเป็นสินค้าชุมชน สร้างรายได้ให้แก่ครัวเรือนมาอย่างช้านาน เรารู้แล้วครับไอ้นี่เขาเรียกอะไร มันเป็นผลไม้ป่าครับ เขาเรียกว่าเขาควาย นี่ฮะเรียกว่าเขาควาย ลักษณะมันเป็นแบบนี้ครับ เขาทำได้หลายวิธีเมื่อกี้ที่เราชิมมันเป็นแบบแช่อิ่มนะฮะ นี่นี่แบบสด
Okay.
ก็ประมาณนี้นะครับ หมู่บ้านบ่อเกลือ เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อ ฝากติดตามนะครับ
Okay.
ใน อี พี ต่อไป ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับพวกเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้ากับพวกเรานี่ไงไทยแลนด์ครับ
Yes.
สวัสดีครับ บ๊ายบาย ชุมชนบ้านบ่อเกลือ ถือว่าเป็นชุมชนที่ยังคงมีความเป็นธรรมชาติที่ดีและสวยงามเลยทีเดียว แถมยังเป็นอีกหนึ่งชุมชน ที่ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่น่าสนใจ เกี่ยวกับวิถีชีวิตและการผลิตเกลือแบบดั้งเดิม รวมถึงที่นี่ ก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจที่ผลิตจากเกลือให้เลือกซื้อกันอีกมากมาย ลองหาเวลาและโอกาสมาเยือนชุมชนบ้านบ่อเกลือกันดูนะครับ ใน อี พี นี้ก็คงต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในสถานที่ต่อไปกับพวกเรา นี่ไง Thailand สวัสดีครับ